เรื่องเล่าสามนาที สาระดีๆ การเงินการคลัง วันนี้เสนอตอน เงินช่วยค่าครองชีพผู้รับเบี้ยหวัดบำนาญ พระราชกฤษฎีกา เงินช่วยค่าครองชีพผู้รับเบี้ยหวัดบำนาญ ฉบับที่ สิบเจ็ด พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้ประกาศในราชกิจจานุเบกษา เมื่อวันที่ สิบเจ็ด เมษายน พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยให้ใช้บังคับตั้งแต่วันที่ หนึ่ง พฤษภาคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นต้นไป โดยมาตราสี่นวะ ผู้ได้รับหรือมีสิทธิได้รับเบี้ยหวัดตามข้อบังคับกระทรวงกลาโหม ผู้ได้รับหรือมีสิทธิได้รับบำนาญปกติ บำนาญพิเศษเพราะเหตุทุพพลภาพ บำนาญพิเศษ หรือบำนาญตกทอดในฐานะทายาท หรือผู้อุปการะ หรือผู้อยู่ในอุปการะ ตามกฎหมายว่าด้วยบำเหน็จบำนาญข้าราชการ ถ้าได้รับเบี้ยหวัด หรือบำนาญรวมกันทุกประเภท เมื่อรวมกับเงินช่วยค่าครองชีพผู้รับเบี้ยหวัดบำนาญแล้ว ต่ำกว่าเดือนละ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาท ให้ได้รับเงินช่วยค่าครองชีพ ผู้รับเบี้ยหวัดบำนาญ เพิ่มอีกในอัตราเดือนละเท่ากับส่วนต่างของจำนวนเงิน หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาท หักด้วยจำนวนเบี้ยหวัด หรือบำนาญทุกประเภท และเงินช่วยค่าครองชีพ ผู้รับเบี้ยหวัดบำนาญที่ได้รับ หรือมีสิทธิได้รับ ผู้รับบำเหน็จรายเดือน ไม่เป็นผู้อยู่ในเกณฑ์ที่จะได้รับเงินช่วยค่าครองชีพ ผู้รับเบี้ยหวัดบำนาญ เพื่อให้ผู้มีสิทธิ์ได้รับเงินช่วยค่าครองชีพผู้รับเบี้ยหวัดบำนาญ เป็นไปอย่างถูกต้องครบถ้วน กรมบัญชีกลางจึงกำหนดแนวทางการปฏิบัติดังนี้ หนึ่ง กรณีผู้ที่ได้รับเงินช่วยค่าครองชีพผู้รับเบี้ยหวัดบำนาญอยู่แล้ว และเมื่อรวมกับเบี้ยหวัดหรือบำนาญทุกประเภท เป็นจำนวนเงินต่ำกว่าเดือนละ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาท กรมบัญชีกลางจะปรับปรุงเงินช่วยค่าครองชีพผู้รับเบี้ยหวัดบำนาญ เพื่อจ่ายให้แก่ผู้มีสิทธิรับเงินในรอบการจ่ายที่หนึ่ง ประจำเดือนพฤษภาคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สอง กรณีผู้ที่ไม่ได้รับเงินช่วยค่าครองชีพผู้รับเบี้ยหวัดบำนาญมาก่อน โดยได้รับเบี้ยหวัดหรือบำนาญทุกประเภทรวมกัน เป็นจำนวนเงินต่ำกว่าเดือนละ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาท บุคคลดังกล่าว ต้องส่งแบบคำขอเบิกเงินช่วยค่าครองชีพ ผู้รับเบี้ยหวัดบำนาญให้แก่ส่วนราชการ เพื่อตรวจสอบความถูกต้องก่อนดำเนินการปรับปรุงเงินช่วยค่าครองชีพผู้รับเบี้ยหวัดบำนาญให้แต่ละราย ทั้งนี้ การยื่นแบบคำขอเบิกเงินช่วยค่าครองชีพผู้รับเบี้ยหวัดบำนาญ สามารถยื่นด้วยตนเองผ่านอิเล็กทรอนิกส์ หรือยื่นผ่านส่วนราชการ รายละเอียดตามหนังสือกรมบัญชีกลางด่วนที่สุดที่กค ศูนย์สี่หนึ่งหนึ่งจุดหก ทับว สองหกศูนย์ ลงวันที่ เจ็ด พฤษภาคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ฟังง่าย กระชับ ได้ความรู้กับกูรูการเงินการคลัง